เราทดลองรีบๆนะเดี๋ยวอาจารย์มา step step รถที่ยกมาเท่าๆกัน
สิบนี่ถือว่าขับสบายครับวันนี้จะมี
เฮ้ยไม่ใช่ ครับก็หลังจากรถออสซี่นะครับรถไทเกอร์ออสซี่ของเราเนี่ยตอนนี้เราได้ให้หนุ่มอ่ะหนุ่มภาคอีสานเนี่ยมาจีบไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ครับเราจะมาอวดอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับรถ Fortuner นะครับอวดน้องชายใหม่หน่อยว่า น้องชายใหม่คนนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วหล่อแค่ไหนนะครับนี่พามาชมครับนี่ สำหรับ Fortuner สีดำปีศูนย์หกนะครับคันนี้คันนี้สีแบบกิ๊บมากนะครับแต่สิ่งที่สำคัญของคันนี้เนี่ยเราจะเอาคอนเซปต์คันนี้เนี่ยเราจะเอารถสไตล์ว่ารถยกสองนะครับ เขาเรียกว่าเที่ยวป่าเที่ยวอุทยานเที่ยวแบบ ตุ๊ดติ๋วนิดหน่อยแล้วกันเราจะอารมณ์ประมาณนี้สิ่งที่สำคัญครับรถคันนี้ก็จะอารมณ์ว่าเป็นรถครอบครัวเข้าห้างใครอยากเป็นสไตล์นี้ไม่จำเป็นต้องเที่ยวป่าอย่างเดียวนะครับอย่างแรกเลยในสิ่งที่เราใส่ให้กับคันนี้เลยก็คือหนึ่งอย่างเลยโช้คนะครับเราใช้เป็นข้างหน้าเป็นระบบ mono นะครับเป็นของ Profender หลังเป็น sub tank นะครับปรับแปดระดับนะครับตัวนี้ก็ชุดนี้ก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะฮะง่ายๆเลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยมันจะรูปหล่อไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้จัดล้อยางแต่วันนี้เราเราเลือกแล้วเราจะเอายาง บี เอฟ แล้วจะเป็นสองหกเจ็ดห้าขอบสิบหกนะฮะ อันนี้จะเป็น เค เอ็ม สาม นะครับ จะเป็นดอกดอกมัดหน่อยอารมณ์แบบลุยได้นะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับตอนนี้เราใส่ล้ออันนี้เราเราจะมาเลือกล้อก่อนตอนนี้เราใส่ล้อเพียนะครับเป็นของเพียเป็นลายลูกโม่นะครับกลมๆแต่วันนี้ก็เลยจะมาลองเลือกหลายๆลายครับจะลองเลือกพวก Evo Cross Bentley นะครับแล้วก็ เค เอ็ม ซี นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าไหนที่มัน match ที่สุดต้องบอกนะครับว่าการเลือกการเลือกล้อเหมือนการเลือกรองเท้าครับอันไหนที่มัน match แล้วเรารู้สึกว่าใส่แล้วเรามั่นใจเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์นั้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญครับออฟโรดตาก ถ้าไม่มีมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบว่า มันแบบขาดขาดอ่ะเราก็เลยจัดเป็นบันไดครับเป็นบันไดเหล็กให้นี่ นะฮะ อวดหน่อยนี่นี่ไงแข็งแรง เห็นไหมครับนี่เราจับเป็นบันไดเหล็กนะครับสองข้างแล้วก็คันนี้เป็นเฮ้ยน้องๆเปิดฝาโป้งกันดิ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เปิดฝาโป้งนี่นี่เดี๋ยวผมเอาเอาเด็กเอาเด็กล้างรถมาให้มันดูหน่อย ไหนไหนมามานี่นี่มานี่นี่ รู้จักไหมรถรุ่นอะไรเนี่ย
ฮะ
รู้จักไหมรถรุ่นอะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สปอร์ตไรเดอร์แล้วกัน
ไอ้เหี้ยก็พูดผิดหน่อยเดียวเองอ่ะอธิบายเรื่องเครื่องคันนี้ให้ฟังหน่อยครับ
อ่า
เอา
ไปเรื่องเครื่องเหรออ่ะเปิดดิ
อ่ะ เปิดไม่เป็น
ตายแล้วเคยมีรถปะเนี่ย
กูขับแต่ไทเกอร์ อ่ะ
เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน
อืม
ดี โฟร์ ดี นะครับ เป็นเครื่อง step เดิมเลยนะครับเทอร์โบเดิมนะครับ
อืม
ก็ผมว่าห้องเครื่องคันนี้สวยนะครับ โดย step ตัวถังเนี่ยเดิมมากครับ นี่นะครับ เราผ่านการคัดสรรของเรามาครับ ตัวถังแบบเดิมๆนะครับ คานหน้าไม่มีชนแน่นอนครับ อ่า คานหน้าแล้วครับ เลขอยู่ครบครับ สติกเกอร์ครับ บอกรายละเอียดครับ ครบครับ ทุกอย่าง สติกเกอร์เดิม สติกเกอร์ใสกันรอยครับ นี่ครับ
ก็เท่ากับว่าคันนี้
อ่า
<coughs> ยังเดิมอยู่ใน
เดิม
เดิมแบบเดิมสนิทเลย
เดิมสนิท
คืออารมณ์มึงแบบว่าเดิมมากไปอ่ะ
ชอบเดิมๆ
เดิมไป
อืม
อ่ะพาไปดูด้านล่างหน่อยด้านล่างมีอะไรแต่งบ้าง
ด้านล่างโอ้โห งงเลยด้านล่าง
ฮะ
ก้มดีกว่า
อ่ะอ่ะก้มก้มก้ม
ขออนุญาตก้มนิดนึงครับ ด้านล่างก็จะมีชิ้นนี้ครับ เป็นการแข้งนะครับ เป็นการแข้ง
อ่า
ชิ้นนี้จะเป็นของ เอ แอล บี นะครับ จะยาวจนถึง transfer เลยนะครับ
แล้วแล้วสมมติถ้าเราไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่ก็เป็นการแข้งเดิม
<laughs> ไม่ใส่ก็ได้ครับแต่เราเลือกที่จะเลือกพูดทำไมนะครับในสิ่งที่สำคัญของของการแข้งเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราไปเที่ยวแล้วรถเราไม่ได้สูงมากเนี่ยมันอาจจะติดหินติดอะไรเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะหาเป็นเขาเรียกอะไรนะโปรเทคเหรอ
อ่า
เย
นี
สอารมณ์แบบโปรเทคใต้ท้องนะครับ
่ ใช่ คือใส่แล้วให้มันดูดีด้วย
อ่า
แล้วก็ทุกอย่างที่เราใส่เนี่ย บอกเลย บอกไว้ก่อนเลยว่าใช้งานได้จริง
อืมและสิ่งที่สำคัญเลย
อ่า
ที่ใส่ไปเนี่ยคือเสียตังค์แน่นอน
จะแน่นอนครับ แล้วก็ได้ดีแน่นอน
<laughs> อ่า
อืมทุกอย่างเรา
ค่อนข้างจะมีประโยชน์
จัดแบบ มีประโยชน์ทุกชิ้น
อืมขอจุดเด่นคันนี้หน่อยดิ
อ่า จุดเด่นแค่นี้เหรอ ผมว่าทรงมัน
อ่า
ทรงมันสวย
ทรงมันเป็นยังไง
นะครับ ทรงมันออก
ทรงอย่างแบดป่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทรงมันจะได้ทั้งเรียบหรู
ครับ
วัยรุ่น
เนี่ย
อ่า แล้วก็แคมปิ้งก็ได้
อ๋อ
นะครับ แล้วแต่สไตล์การแต่งรถของแต่ละบุคคลเลย
อืม
อ่า เราชอบสไตล์ไหนก็ใส่เข้าไป
ก็ นี่ตอนนี้กำลังลุยเลยกำลังติดฟิล์ม
ใช่
คืออารมณ์ฟิล์มดำ
ฟิล์มดำ
ติดให้ใหม่เพราะว่าอะไร
ติดให้ใหม่เพราะว่าฟิล์มเก่ามันไม่ดำ
นะครับก็ในสิ่งที่สำคัญเลยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยที่เราใส่ไปมันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากแล้วคันนี้คือต้องบอกกันอยากจะให้ชมอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ ครับ
ภายใน
ภายในสะอาดมาก
คือแบบคือสะอาดนี่คือทำแล้วเหรอหรือว่ามันเดิมๆมาอย่างนี้
ทำแล้ว คือรถพื้นฐานโดยรวมมันโอเคด้วยไง
อ่า
สวยด้วย แล้วเราก็ทำการล้างใหม่
นี่ นะครับ
ทั้งหมดใช่
สภาพภายในภาพภายในเนี่ยคือไม่น่าเชื่อเลยรถปีศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับ
มันจะคงสภาพแบบนี้
ใช่เบาะหนังเดิมอะไรเดิมทุกอย่าง
นะครับก็สิ่งที่สำคัญเลยครับทางเราเนี่ยเราจะจัดทรงรถแบบนี้ได้นะครับ
ใช่
ก็อันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังว่าขั้นตอนในการทำของเราเนี่ยก็คือสำหรับรถลูกค้าถ้ามีรถหนึ่งคันเนี่ยอยากจัดแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีอะไรบ้าง
อ่า อยากจัดแบบนี้ครับ ใช่
เริ่มต้นเลย
ก็อยากได้แบบนี้ก็มีล้อยางก่อนเลยอันดับแรก
อ่า
ล้อยางปุ๊บ ช่วงล่างก็จะเป็นอาจจะเป็นโช้คสปริงนะครับ
ครับ อ่าดอกเพลา
สปริงหน้าสปริงหลังอาจจะเป็นดอกเพลาหรือว่าจะเป็นปีกนกอะไรหลายๆอย่างมันมีให้เราเลือกใช้ได้เยอะเลยแล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนดีกว่ามาคุยกันเราก็จัดให้ได้หมด
ดอกกันโค้งอ่า ครับ ใช่ อืม
ใช่
ก็นะครับติดต่อช่องทาง เจ เอฟ ได้เลยนะครับฝากเบอร์ติดต่อหน่อย
ครับ ศูนย์แปดสี่ครับ
อืม
หนึ่งสี่สี่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับเบอร์กู
<laughs> กูจำเบอร์มึงได้ไง
โอ้
อ่าครับอีกเบอร์ครับเป็นเบอร์ผมศูนย์เก้าหนึ่งครับเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้า
แนะนำนะครับถ้าโทรเบอร์แรกไม่ติดโทรเบอร์สองเลย
ใช่ครับถ้าเบอร์สองไม่ติดก็รอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวโทรมาใหม่
นี่ไม่มีการโทรกลับด้วย
<laughs> เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ก็ฝากร้านนะครับอยู่ในอยู่ เจ เอฟ นะครับสาขาบางเลน
ลูกค้าไม่ว่าจะทำสีตัวถังงานประกันภัยทั้งหลายแหละนะครับก็โทรมาติดต่อสอบถามได้แล้วก็ช่วงล่างล้อยางเราก็รับจบอีกเช่นเคย
โอเค
ใช่ครับผม
ขอบคุณนะครับ
With my niggas bad, cause they can't this shit. See the licks that they got it, Suburbans all in the way we ride, we got all that. Come and clean this summertime. Cause the niggas we throwing bitches that we thought we go up in this killer click, coming so damn quick. Real niggas not borrowing shit. If it's a blick, you can have the now we can and that's your I suggest you tell your mama, cause your son just got caught up in the mist of summer.